สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมากับนุ้ยนะคะ ก็วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะคะ เราจะมาทำเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะ ตอบคำถามเกี่ยวกับรถพ่วงนะคะ เจ้าน้องพ่วงตัวนี้เลยนะคะ
อืม อยู่ด้านหลัง
ใช่ เพราะว่าเราอ่ะเอาน้องน่ะไปออกคลิปกันเนาะสองคลิปแล้วนะคะ แล้วก็มีคนถามคำถามเข้ามาใน YouTube ค่อนข้างเยอะเลย แต่ว่าแบบนั่งไล่ตอบตามคอมเมนต์ก็เลยโอเค เดี๋ยววันนี้มาทำเป็นคลิปตอบคำถาม แล้วก็โชว์ให้ดูให้เห็นนะคะ
โอเค
ว่ามีอะไรยังไงบ้าง
<laughs>
ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยค่ะ
แต่ว่าในเรื่องของรถเนี่ยค่ะนุ้ยก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่นะคะ ก็ต้องให้เป็นคนพี่ผู้ชายเขานะคะ เป็นคนตอบ
อือฮะ
เขาจะรู้เยอะกว่านะคะ โอเค
ในเรื่องการทำ
ใช่ว่ามันมีอะไรบ้างใช่
การทำขึ้นมา ตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ก็
<laughs>
สำหรับคำถามที่ที่คนถามมาเยอะเยอะส่วนใหญ่ก็จะถามเกี่ยวกับ
ข้อกฎหมาย
เอ่อ ข้อกฎหมายก่อนใช่ข้อกฎหมายคนถามเข้ามาเยอะมากว่า ผิดกฎหมายไหมตำรวจจับไหมนะคะ
ผิดครับ
ผิด
ผิดแน่นอนเพราะว่าเพราะว่ายังไม่มีกฎหมายรองรับนะถ้ามีกฎหมายรองรับของพ่วงข้าง
<laughs> ผิดนะ อ่า พ่วงข้าง
ถ้าพ่วงข้างเนี่ยอ่าบริษัทใหญ่ๆเขาจะไป ไปจดทะเบียนเกี่ยวกับเรื่องเรื่องวิศวกรรมมีมีการรับรองแต่ของพ่วงท้ายเนี่ยยังเป็นเรื่องใหม่อยู่ก็ ฝาก เพื่อนๆที่มีอ่าผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยลองดันเรื่องนี้ดู
<laughs>
นะเพราะว่าแต่ว่ามันเป็นการต่อพ่วงเพิ่มออกมาจากรถแต่ถามว่า ขับผ่านด่านโดนจับไหมอ่าข้อนี้ก็ ก็
ยังนะยังไม่เคยเห็น
เท่าที่ผ่านเราผ่านด่านนะ
ใช่
แต่ว่าก็เขาก็เรียกตรวจธรรมดานะก็ไม่มีไม่มีการปรับไม่มีการอะไรก็ก็เขาก็เตือนว่าต้องมีไฟมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่ได้พ่วงไฟ
ใช่ ใช่
เนาะแต่
ใช่
อ่ะข้อตรงนี้เราตอบให้แล้วว่ามันผิดไหมมันผิดนะครับผิด
ใช่ เพราะอย่างอย่างที่เราเคยเห็นเห็นกันพวกมันจะมีพ่วงข้างแบบรถไอติมรถอะไรอย่างเงี้ยที่เขาจดทะเบียนกันแต่ว่า
<laughs> อ่า อันนั้นจดทะเบียนได้
มันอันนี้มันเป็นข้างหลังไงก็ยังไม่มีพรบรับรอง
ยังไม่มีพรบรับรองอ่ะ
แต่ก็เหมือนที่เราอยู่ในอะไรนะคะเพจ พ่วงลากไทยแลนด์ใช่ไหม
พ่วงลากไทยแลนด์
ก็ยังไม่เคยเห็นใครมาโพสต์ว่าโดนจับนะ
ใช่ใช่
อ้าวเหมือนฝนจะตกค่ะทุกคนรีบพูด
อ่าเดี๋ยวเราเราไปรีบรีบรีวิวรถเราก่อน <laughs> โอเค
<laughs> อ่าโอเคแล้วต่อไปนะคะคำถามที่สองที่เขาถามเยอะก็จะแบบสายไหมจุดต่อยังไงอะไรยังไงใช่
สายไหม เอ่อแรกๆที่ทำมาก็คือสายนะแต่ว่าแต่ว่าพอเราชินขี่ไปพักนึงเราจะชินพอชินแล้วเนี่ยก็เหมือนกับรู้สึกว่าขี่รถเปล่าๆโดยที่ทำความเร็วไม่เกินร้อยนะถ้าเกินร้อยก็อาจจะมีอาการบ้างนิดๆหน่อยๆเพราะเราบรรทุกหนักด้วยเนาะ
หนักหนัก
หกสิบเจ็ดสิบโลต้องมี
ประมาณนั้น เพราะว่ามีเต็นท์มีกล่องมีอะไร
<laughs> ก็ ใช่ใช่ใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู
เดี๋ยวไปดูตัวรถนะคะว่าเราทำตรงไหนจุดต่ออะไรยังไงไปดูกันค่ะ รถเราเป็นรถเอ่ออะไรนะคะ พี ซี เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ
ปีสองพันสิบเจ็ด
เสียงรถจะดังนิดนึงนะทุกคนพอดีเราเรารีวิวอยู่ตรงข้างตึกนะแล้วมีถนนมีอะไร
นะฮะ
มีน้องหมาด้วย
อ๋อมีน้องหมาด้วย
น้องหมาเห่าด้วย
บาสเงียบหน่อย <laughs> โอเคเรามาเริ่มกันจุดแรกที่เราซื้อพ่วงมาจาก
โอเค
เพจพ่วงท้ายอะไรนะ
อ่า อ่าอันนี้ก็มีคนถามมาเยอะว่าไปต่อที่ไหนซื้อยังไง
พ่วงมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
อ่า เราซื้อมือสองมา
เป็นมือสองนะแต่ว่าก็มีร้านทำอยู่นะ มาดูตัวนี้กันก่อนเลย
อ่า
คือตอนแรกอ่ะเราซื้ออันนี้มา
ค่ะ
ตัวนี้มาปุ๊บ แล้ว แขนที่ต่อกับรถเนี่ย
ค่ะ
ต่อจากข้างบนลงมาตรงนี้
แขนเก่ามันนะนะ
แขนเก่าคือเราได้ลองใช้แล้ว แล้วทำมันรู้สึกว่า โช้ครับน้ำหนักมากเกินไป พอโช้ครับน้ำหนักมากเกินไปการบรรทุกของอาจจะได้น้อย มันทำให้รถส่ายอันนั้นส่ายมากจริงๆอันนั้นไม่ไหวเลยเราจึงเปลี่ยน ซื้อแขนพ่วงใหม่คือแขนพ่วง
ฝนเริ่มตกแล้วนะทุกคน
แขนพ่วงตัวนี้นี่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 มาดูใกล้ๆเลยแขนเฉพาะแขนนะครับตัวนี้ซื้อมาเจ็ดร้อยบาทจากร้านหนึ่งในในพ่วงพ่วงมอเตอร์ไซค์ซิ่ง
อ่ะ เออโอเคขออีก อ่าซื้อมามือสอง
อ่า ซื้อมาเจ็ดร้อยบาท
เป็น ในเพจนะคะ
แล้วก็มาเจาะ
พ่วงท้ายมอไซค์ซิ่ง
เจาะเพิ่มเจาะเพิ่มตรงนี้เขาจะเป็นเพลทให้อยู่แล้วตรงนี้จะเป็นเพลทให้อยู่แล้ว เจาะเพิ่มแล้วคราวนี้สิ่งที่สำคัญคือเราจะยึดตรงไหนเพื่อไม่ให้โช้ครับน้ำหนัก เปลี่ยนจุดมายึดตรงนี้ครับ ตรงหูโช้คด้านล่างเห็นไหม อ่า โดยที่เราต้องเปลี่ยนน็อต เปลี่ยนน็อตตัวนี้ให้ยาวขึ้นแล้วก็ใส่บูทตรงกลาง จะจะมีบูทอยู่ตรงกลางนะครับแผ่นแผ่นกล้องแผ่นกล้องให้เห็นบูทตรงกลางอ่าเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวชี้ให้ดู ตรงนี้จะเป็นบูท อยู่อยู่ระหว่างหัวน็อตกับฐานโช้คอ่า โอเคโดยโดยที่ เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วยเอาตัวอย่างมาให้ดู
เอาตัวอย่างมาให้ดูด้วย
น็อตยาวประมาณนี้
อ่า ต้องใช้ยาวๆหน่อย
ใช้ยาวๆหน่อยประมาณหนึ่งนิ้วชี้นะครับนี่โอเค
อ่า ถึงจะอยู่เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะถ่ายภาพแล้วก็วัดให้ดูว่าขนาดเท่าไหร่ ระหว่าง ความยาว ครับแล้วส่วนฝั่งนี้ เหมือนกันฝั่งนี้ก็เหมือนกัน แต่พอเป็น พี ซี เอ็กซ์ ปี เนี้ย คือเราต้องบาก บากตรงนี้นิดนึง บากตรงนี้นิดนึงเพื่อให้ตัวเหล็กตัวเนี้ยเข้ากันได้ ถามว่าตัวปลดไวอ่ะ ทำได้ไหมทำได้นะครับแต่พอดีผมไม่มีเวลาไปทำ <laughs> อันนี้ก็เลยแบบต้องแบบไขเวลาจะถอดพ่วงเราต้องไขน็อตออกแต่ถ้าเกิดเป็นแบบปลดไวเนี่ยตรงนี้เราจะบากออกบากออก เพื่อให้เข้ากับร่องร่องร่องบูทพอดีแล้วก็มีเหล็กอีกหนึ่งแผ่นปิดไว้แค่นั้นล็อกน็อตเวลาจะเอาออกก็แค่ปลดน็อตตัวนั้นแล้วก็ดึง ออกได้เลย โอเค
ใช่
ก็ไม่มีอะไรแล้ว
ล้อล้อล้อ
ส่วน ส่วนพวกล้อพวกอะไรพวกนี้คือคือคือมากับชุด
มากับชุดอยู่แล้วเนาะ
ชุดอันนั้นเลย อ่าแล้วส่วนให้ตัวได้ไหมซ้ายขวาอ่ะลองดูนะอันนี้ซ้ายขวาเห็นไหม
อ่าฮะ
ส่วนขึ้นลงก็จะเป็นอย่างนี้
อ่าฮะ
อ่าจะเป็นอย่างนี้ ถามว่าใส่ทะเบียนได้ไหมใส่ไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเป็นแขนแขนตัวนี้ก็จะ
<laughs> ใส่ทะเบียนไม่ได้เพราะว่ามัน
มันมันติด เราจึงต้องมาย้ายมาอยู่ข้างหลัง
เดี๋ยวเราต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้แต่เรายังไม่ได้ติดนะ
ใช่ นี่นี่มันจะเป็นช่องให้ติดแผ่นป้ายทะเบียนอยู่ข้างล่างตรงนี้
แต่เรายังไม่ได้ติด
เรายังไม่ได้ติดก็คือเราก็เก็บแผ่นป้ายทะเบียนไว้ตอนที่ออกไป
<laughs>
แต่วางวางได้ครับถือว่าก็ถือว่าติดแผ่นป้ายทะเบียน สำคัญตรงนี้สำคัญถ้าไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ยอาจจะโดน อันนั้นโดนจับแน่แต่ถ้าเกิด เป็นพ่วงอย่างเงี้ยก็ยังยังไม่เคยมีประสบการณ์โดนเนาะแต่ก็ขออย่าให้โดนดีกว่า
ใช่ <laughs>
โอเค
แล้วก็แถมอีกนิดนึงเนาะว่าเวลาใช้อ่ะอันนี้จากประสบการณ์โดยตรงของเราคือเราอ่ะมัดของไม่ดีเองแหละก็คือเราวางวางอะไรนะ อ่าวาง วางเต็นท์ไว้ตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้ผูกอะไรนะคะมันก็เลยทำให้ของหลุดก็ถ้าใครใช้นะแต่จริงๆอาจจะมีคนที่เขาระมัดระวังกว่าเราแหละ
วางเต็นท์อ่า
<laughs> ถ้าใช้ก็ควรจะมีอะไรที่คุมนิดนึงเพื่อจะไม่ให้ของตกหรือหรือใช้เป็นกล่องหรือเป็นถุงที่ใหญ่ๆหน่อยจะได้แบบไม่ตกเหมือนเราแต่ว่าพอพอเราหายไปครั้งนึงเราเรารู้แหละเราเข็ดแหละตอนนี้เราเรารู้แล้วว่าต้องทำยังไง
เป็นริบบิ้นเนี่ย อืม เออ ครับ
<laughs>
ก็วันนี้ก็มาให้ดูตรงนี้ถ้ามีสงสัยเพิ่มเติมก็ถามในในใน
ใน YouTube ได้นะคะ
ใน YouTube ได้เลยนะ
ฝนตกแล้วตอนนี้ต้องรีบไป <laughs> ฝนตกแล้วอ่าแล้วก็อีกอันนึงที่ถามว่าไปซื้อที่ไหนอย่างที่บอกนะคะซื้อมาจากพ่วงท้ายอะไรนะคะ
ตอนนี้ฝนตกแล้ว <laughs> โอเค มอเตอร์ไซซิ่ง
มอเตอร์ไซซิ่งนะคะซื้อมือสองมาแต่ว่าถ้าใครสนใจอ่ะลองเข้าไปดูในอ่าไปขอขอเข้ากลุ่มนะคะกลุ่มชื่อว่ากลุ่ม
นี่
ลากพ่วงคลับไทยแลนด์นะคะ
ลากพ่วงขับไทยแลนด์
ใช่เพราะว่านุ้ยอยู่ในกลุ่มนั้นแล้วเขาก็จะมีงานมีอะไรมีกิจกรรมที่กำลังจะจัดในเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยแล้วก็ในนั้นนะคะมันก็จะมีคนไปโพสต์ขายเป็นอะไรพวกนี้ด้วยก็ลองไปดูได้หรือว่าไปขอความรู้อะไรจากพี่ๆด้านในนั้นได้เหมือนกันใช่
อืม ใช่ใช่มีผู้ผู้รู้เยอะในนั้นอ่าน่าจะได้คำตอบที่ชัดเจนอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของเรานะ
อ่า ใช่ ใช่
ครับ
ก็ต้องไปแล้วค่ะฝนตกแล้วฝนลงแล้ว
ต้องไปไปแล้วฝนลงแล้ว
ก่อนจะจากกันไปนะคะ ก็นี่ค่ะขับโชว์ให้ดูหนึ่งรอบนะคะ ใครสนใจก็ลองดูนะคะ ลองหาตามเพจมาใช้ดูสำหรับเราสองคนที่ได้ใช้นะคะ ก็ถือว่าโอเคเลยสามารถบรรทุกของได้เยอะ แต่ก็อาจจะไม่ได้ใช้ทุกทริปขนาดนั้นนะคะ ก็แล้วแต่จังหวะและก็โอกาส ฝากติดตามพวกเราในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ